การรอคอยที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของชีวิต ความหวังลมๆแล้งๆ ขอโทษนะ ที่พ่อไม่ได้ดูแลลูกเลย โดนคำนี้มาตลอด เราเป็นลูกไม่มีพ่อ ใครล้อกูต่อย ใครล้อกูทำลาย ตอนแรกเนี่ยที่อยากเจอพ่อแม่นี่ไม่ได้เพราะว่าอยากเจอเปล่าอยากแก้แค้น
อย่างนี้เรียกว่าสวรรค์เมตตาเลยเนาะ
ตื้นตันใจมาก เราจะรักษาครอบครัวนี้และดูแลครอบครัวนี้ให้ดีที่สุด
ทำไมต้องดูเขาไม่เคยเลี้ยงเธอนะมอริส
พยายามทำดีกับคนรอบข้างของคุณ แม้ว่าคนคนนั้นบางทีเขาอาจจะไม่น่ารักก็ได้ เพราะพ่อไม่เคยดูแลอะไรเธอเลย ไปใช้ชีวิตของลูกซะที่ลูกชอบ ผมไม่ทราบว่าท่านป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ แล้วเราโชคดีอยู่อย่างหนึ่งเรายังมีโอกาสได้ดูแลพ่อ
เขาพยายามชดเชยในสิ่งที่เขาละทิ้งหรือว่าเขาไม่ได้อยู่กับเรามาตลอดห้าสิบกว่าปี
มีมีพ่อชอบพูดบอกว่า
วันนี้พี่บอยอยู่กับพี่มอริสเค
จ้ะ
ทำไมต้องนัดบอยที่พาราไดซ์พาร์ค
สาเหตุที่ต้องนัดที่นี่นะก็เพราะว่าหนึ่งใกล้บ้านแล้วก็เป็นห้างที่เดินสบายจะกินข้าวจะอะไรเงี้ยมันก็มีแบบความหลากหลายไงจ๊ะ
แต่ประเด็นประเด็นที่ อยากจะรู้อยากรู้ว่าชีวิตที่อเมริกา
โอ้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเห็นชีวิตของพี่มอริสแบบสู้ชีวิตเนาะตามหาพ่อใช้เวลาห้าสิบเท่าไหร่นะ
อืม อืม ห้าสิบสี่ปี
ห้าสิบสี่ปีในการตามหาผู้ชายที่เรียกว่าพ่อ ก่อนจะเจอนะมันก็ลำบากมาห้าสิบสี่ปี
ถูก
แล้วพอได้เจออ่ะเราไม่ถามแล้วว่าต่อสู้มันยังไงเอา ดี เอ็น เอ ไปเจออะไรยังไงมาไปดูย้อนหลังเอา
อ่ะ อืม
วันที่ได้ เจอคุณพ่อจริงๆ
เท้าความก่อนตอนที่เราเรารู้ว่าเราเจอพ่อในตอนอายุห้าสิบสี่เนี่ยเราอ่ะจะบินไปอยู่แล้วแต่ว่าติดโควิดช่วงนั้นโควิดเข้า
เออช่วงนั้นมันมันสามปี
เราก็ใช้วิดีโอคอลเนี่ยในการรู้จักพ่อเพราะมีเพื่อนๆเตือนว่าเฮ้ยทำความรู้จักกับเขาไว้ก่อนนะเพราะเวลาเจอเขาจริงๆเนี่ยเราอาจจะช็อกหรือเราอาจจะทำตัวไม่ถูก
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยปีสองสองเนี่ยนะครับเราได้มีโอกาสบินไปหาพ่อครั้งแรกเลย
อ่า
ได้ไปเจอเขาครั้งแรกเลยอันนั้นนะขนาดเราเราคุยกับพ่อเนี่ยมา สามสี่ ปีแล้วนะ
อ่า
เรายังช็อกเรายังยืนอึ้งเราก็บอกว่าเราร้องไห้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นมันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาไงห้าสิบสี่ปีที่เราเฝ้าเพียรหาคนคนนี้เพื่ออยากรู้ว่าใครคือพ่อของฉันอะไรเงี้ยวันนั้นมันตอบโจทย์ปลดล็อกทุกอย่างอะไรเงี้ยในชีวิตมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆเลยแต่ตอนนั้น
อืม อ่า เจอพ่อครั้งนี้ไปอยู่ยาวหลายคนอาจจะ อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่มอริสเคเนี่ยตัดสินใจเลยบอกว่าจะบินไปอยู่กับคุณพ่อ เพราะพ่อเนี่ยป่วยและอายุมาก
อืม ใช่ครับ
ท่านแปดสิบเท่าไหร่คะ
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้า
ตอนแรกเนี่ยผมไม่ทราบว่าท่านป่วยรู้แต่ว่าท่านอายุมากแต่พอไปหาท่านเนี่ยเพิ่งไปเมื่อเดือนมีนาเนี่ยพอไปเนี่ยประมาณกลางเดือนมีนาประมาณกลางเดือนเมษาเนี่ยพ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลห้าวันแอดมิดเลย
อืม เป็นโรค
เป็นโรคหลายโรคมากก็คือกระเพาะมีปัญหาแล้วก็ลิ่มเลือดอุดตันแล้วก็อัลไซเมอร์
โอ้
คือมีบางวันขับรถออกไปที่นอกบ้านแล้วกลับบ้านไม่ถูก
ว้าย
เริ่มแล้วไงเริ่มแล้วไอ้เราก็เอายังไงเนี่ยหรือบางทีบอกคุยอะไรแล้วเช่นถามว่าวันนี้วันอะไรบอกวันจันทร์อีกสองนาทีถามอีกแล้ววันนี้วันอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เลย แปลว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ครั้งนี้เราไปเจอคุณพ่อเนี่ยไปอยู่ด้วยกันกี่เดือนนะคะ
หกเดือน
หกเดือนเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้ได้อยู่ด้วยกันมากที่สุด
มากที่สุด
ความรู้สึกเป็นยังไง
ความรู้สึกตอนแรกนะคือเรามีความรู้สึกเหมือนคนไทยทั่วไปที่มีความรู้สึกว่าได้อยู่ใกล้ๆพ่อได้มีโอกาส take care พ่อเนี่ยเป็นเป็นความสุขของเราแต่สำหรับพ่อพ่อบอกว่ารำคาญ เพราะเขาไม่มีวัฒนธรรมในการที่จะให้คนมา take care เขา
เอาเหรอ
เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขายังสามารถดูแลตัวเองได้ทำไมมึงต้องมายุ่งกับอะไรกับฉันชีวิตฉัน
คือสังคมอเมริกันไม่ได้อยากให้ลูกมาดูแล
no
แสดงว่าพี่มอริสไปอยู่เนี่ยเราก็ทำหน้าที่แบบที่เราถูกปลูกฝังแบบไทยๆว่า บุพการี
ต้องดูแลบุพการีนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเรา
ผู้มีพระคุณ ทำไมต้องดูเขาไม่เคยเลี้ยงเธอนะมอริส
สาเหตุที่เราต้องดูคือผมไม่รู้ว่าหน้าที่เรื่องของพ่อเนี่ยหน้าที่ของพ่อในการเป็นพ่อเนี่ยเขาจะเป็นยังไงไม่สนแต่สำหรับเราโดนปลูกฝังมาว่าหน้าที่ของการเป็นลูกคือดูแลไม่ว่าเขาเนี่ยจะทำหน้าที่พ่ออาจจะบกพร่องหรืออะไรแต่สำหรับเราซึ่งเป็นลูกเราต้องทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดเท่าที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำเต็มที่ของเราแล้ว
เธอมันก็เหมือนพจมานหรือเปล่าที่จะต้องหิ้ว
ฉลอมฉลอม
กระเป๋าเข้าไปในบ้านเขาในบ้านเขาก็มีทั้งเมียเขามีทั้งพี่น้องเธอที่เป็นลูกเขาแล้วเธอก็เป็นใครก็ไม่รู้ใช่ไหม
ลูกเขาอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนต้อนรับดีหมดเลย
พี่ พี่เธอล่ะ
พี่สาวพี่ชายทุกคนเขา welcome เลย welcome ถึงขนาดว่า คุณพ่อเนี่ยอายุมากแล้วเริ่มทำพินัยกรรม
เออ
แล้วคุณพ่อเนี่ยบอกจะแบ่งทรัพย์สมบัติให้เราให้อะไรอย่างเงี้ยจนเราบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องให้เราเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรสิ่งเหล่านี้เลยพี่น้องทุกคนเป็นคนมาพูดกับเราบอกว่าไม่ได้เธอเป็นลูกของพ่อเธอต้องได้มากกว่าคนอื่นพ่อพ่อไม่เคยดูแลอะไรเธอเลยฉะนั้นเธอควรจะต้องได้สิ่งเหล่านี้ทดแทนในสิ่งที่เธอสูญเสียไป
โอ้โห
ตื้นตันใจมากคือตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องการอะไรเลยเพราะอะไรป่ะการที่สมมุติว่าได้บ้านมาหนึ่งหลังภาระภาษีต่อเราเท่าไหร่ล่ะถ้าเกิดว่าเราเราเองเนี่ยเป็นคนไทยเราจะต้องรับผิดชอบอะไรมากมายอ่ะเต็มไปหมดเลยเงี้ย
อืมจริงจริงจริงคือวันที่ไปอะแค่ว่าอยากจะเจอพ่ออยากอยู่กับพ่อ
ใช่
การไปหาพ่อครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พี่มอริสเนี่ย ได้มากกว่าที่คิดเยอะ
ใช่ได้จนเรามีความรู้สึกว่าสมมติว่าพ่อต้องตายจากไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการมอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังยืนยันว่าเราไม่เอาอาจจะมีปัญหากับพี่น้องเพราะพี่น้องทุกคนบอกต้องเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตเรา
อืม
แล้วเราเองเป็นมนุษย์ที่ชอบขนขวายหาหาเงินด้วยตัวเองบ้านที่พ่ออยู่เนี่ยอยู่อลาบามาและดินแดนตรงนั้นเนี่ยเราไม่ไปอยู่แน่นอน
อืม
คือถ้าเกิดว่าเราได้มาเราก็ต้องขายทิ้งไปแล้วเราก็ไม่อยากที่จะขายเพราะว่าบ้านนั้นพ่ออยู่มา
อืม
สามสิบสี่สิบ ปี
อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกความทรงจำของพ่ออยู่นั้นเรามีวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเออเฮ้ยเราคิดถึงพ่อเราอาจจะไปบ้านหลังนั้นแล้วก็ไปดูในสิ่งที่พ่อทิ้งเอาไว้ให้เราได้ดูให้พี่ให้น้องอะไรเงี้ยเขาดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาต้อนรับน้องชายชาวไทยคนนี้ยังไงอ่ะ
โอ้ยเขาต้อนรับถึงขนาดว่าเอาว่าเขาจัดงานวันเกิดให้เราอลังการเลยอ่ะเขารู้สึกเสียใจจังเลยที่มอริสเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวไม่ได้มีโอกาสอยู่กับพ่อเขาอยากชดเชยสิ่งที่เราสูญเสียไป
โอ้โหเขารู้สึกเขาว่าชดเชยเลย
ใช่คือครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่น่ารักมากสำหรับสำหรับเราเลยนะคือเราอะไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรจากเขาเลยแค่ได้รู้จักพ่อได้รู้จักพี่น้องแค่นั้นพอแล้วเราก็พยายามเฟดตัวออกห่างแต่เขาเป็นคนดึงเราเข้าไปในครอบครัวถึงขนาดว่าวันที่เราเจอพ่อวันแรกพ่อจัดงานเปิดตัวให้รับรู้กันให้ทั้งตระกูลเลยว่าเชิญแขกมาเป็นร้อยกว่าคนเลยนะให้รู้เลยว่านี่ลูกฉันนะ
ร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนเลยแต่อีลูกเนี่ยตกเครื่องไปไม่ทันงาน นี่คือเหตุเกิดเมื่อเมื่อปีสองสองนะตอนนั้นที่ไปเจอพ่อครั้งแรกเพราะพ่อจัดงานในวันนั้นเลยเป็นวันเกิดเขาด้วยแล้วเป็นวันเปิดตัวลูกด้วยอะไรเงี้ยอีเราก็ตกเครื่องแล้วก็เลยต้องไปหาพ่อตอนเย็นก็ไปอยู่กับครอบครัวหลังจากนั้นพี่สาวเองก็บอกว่าปีนั้นพี่สาวบอกว่าวันเกิดของเธอฉันจะต้องจัดงานวันเกิดให้ใหญ่เลยเพราะว่าเธอไม่เคยมีวันเกิดกับครอบครัว
อ่า โอ้โห
ก็จัดงานกันแบบว่าคนก็มากันเต็มไปหมดแล้วคนที่นั่นเขาแปลกนะชอบตรงนี้คือวันงานวันเกิดเขาไม่ซื้อของขวัญให้นะเขาเอาเงินใส่ซองการ์ดคนละร้อยสองร้อยคนละสามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่นั่นน่ะก็เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยเขา welcome เรามากๆเลยแล้วพอเราได้ไปอยู่ในช่วงที่พ่อป่วยแล้วเผอิญว่าพ่อเนี่ยอยู่กับภรรยาซึ่งเป็นอัลไซเมอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กันสองคน แล้วพอมีเราเข้าไปในวันที่เขาป่วยแล้วเราเป็นคนดูแลทุกคนก็มีความรู้สึกว่าดีจังเลยเพราะถ้าเกิดว่าเป็นลูกคนอื่นเขาจะปล่อยให้พ่อดูแลตัวเอง
อืม
โดยมีภาครัฐเพราะพ่อเนี่ยเป็นทหารผ่านศึกก็จะมีองค์กรทหารผ่านศึกมาดูแลอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
ไม่จำเป็นจะต้องลูกจะต้องไปนั่งดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราไม่ได้คือณตอนนั้นเนี่ยเรามีสิ่งที่เราจะต้องทำที่ที่อยู่ที่เมืองอื่นแต่เรายอมสละทุกอย่างนั้นเพื่ออยู่กับพ่อดูแลพ่อเพราะตอนนั้นเราทิ้งพ่อไม่ได้อะพ่อนอนติดเตียง
อ่าอ่าอ่า อืม
พ่อไม่สบายพ่อพ่อทำอาหารกินเองไม่ได้เราซึ่งไม่เคยทำอาหารฝรั่งเราก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการทำอาหารฝรั่ง
อะไรเมนูแรกที่ให้พ่อทาน
โอ้โหเมนูแรกเมนูไทยก่อนเลยต้มต้มซุปกระดูกหมูใส่มันฝรั่ง
พ่อกินได้เหรอ
ชอบมากพ่อชอบมากเออพ่อชอบมาก
อ๋อเหรออ๋ออ่าเพราะพี่มอริสทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้ว
ก็พอทำได้ก็พอทำได้คือเราเราก็โดนฝึกฝนมาเรื่องการทำอาหารอยู่แล้วไงอาตัวรอดได้ฉะนั้นเนี่ยพ่อก็ชอบมากแต่เขาก็ไม่ได้ชอบทุกครั้งที่จะต้องกินอาหารเอเชียเขาก็อยากกินอาหารฝรั่งบ้าง
อ่า เอาตัวรอดตั้งแต่เด็ก อ่า
เราก็มารู้จักการทำกริดครั้งแรก
อืม
กริดก็คือคล้ายๆคล้ายๆโจ๊กบ้านเราอ่ะ
อืม
อ่าฮะแล้วเราก็บอกเออเขาทำกันง่ายๆอย่างเงี้ยหรือว่า oat milk
อ่าอ่า
อ่า oat milk ก็ทำง่ายๆอาหารเช้าเลยอะไรเงี้ยตอนหลังเราก็เรียนรู้วิธีการทำอาหารฝรั่งไปเลยแล้วเราก็ adapt ไงเครื่องปรุงของเขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็มี seasoning ก็คือเครื่องปรุงที่มันเป็นกดกดของเราไม่เราก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาวอะไรของเราลงไปอะไรอย่างเงี้ยคือพยายาม
อ่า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 
adapt ความเป็นเอเชียจนตอนเนี้ยพ่อติดคือตอนเนี้ยพอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยพ่อถามเมื่อไหร่กลับ
เขาอยากกินอาหารเหรอ
พ่ออยากกินอาหารที่ลูกทำเพราะเขามีความรู้สึกว่าอาหารที่คนอื่นทำเขารู้สึกไม่ชอบ
โอ้โห อ้อนลูกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม มีประโยคไหนหรือว่ามี moment ไหนไหมคะพี่มอริสที่เราอยู่คุณพ่อแล้วเรารู้สึกเลยว่า เขาพยายามชดเชยในสิ่งที่เขาละทิ้งหรือว่าเขาไม่ได้อยู่กับเรามาตลอดห้าสิบกว่าปี
มีมีพ่อชอบพูดบอกว่าคือเวลาพ่อถามเรื่องราวของเราในอดีตเราก็เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้พ่อบอกว่าขอโทษนะที่พ่อไม่ได้ดูแลลูกเลย
เขารู้ไหมก่อนว่าว่าว่าเธออยู่ในท้องแม่ตอนที่เขาถูกส่งกลับมา
ไม่รู้
ที่อเมริกา
พ่อบอกพ่อไม่รู้ตรงนี้ไง
เขาไม่รู้ว่าเธอว่าว่าแม่ท้อง
ใช่เขาไม่รู้ว่าแม่ท้องแล้วพ่อมาอยู่กับแม่เนี่ยช่วงระยะเวลาสั้นๆเองอะแล้วหลังจากนั้นนะพ่อโดนส่งกลับไปอเมริกาแล้วพ่อโดนส่งมาอีกทีหนึ่งเข้าเวียดนามเลยไม่ได้อยู่ไทย
อืม
พอพ่อมาเมืองไทยเนี่ยปีหกสี่ถึงหกห้าช่วงนั้นเราจุติละ
หนึ่งเก้าหกสี่
อาหารหนึ่งเก้าหกสี่กับหนึ่งเก้าหกห้าคือเขากลับมาหนึ่งเก้าหกห้าแล้วหนึ่งเก้าหกหกเข้ามาอีกทีนึงแต่ตอนนี้เขาไปประจำอยู่ที่เวียดนาม
แล้วมันก็ไม่เจอแม่แล้ว
ไม่ได้เจอแม่แล้วตอนนั้นแม่ก็ย้ายเข้ามากรุงเทพแล้ว
ก็คือพูดง่ายๆว่าณเวลานั้นโชคชะตามันทำให้ ทุกอย่างมันพลัดพรากกันไปหมด
ใช่
วันนี้ที่รอคอยเลยจึงเกิดขึ้นต่อมาอีกห้าสิบสี่ปี
อือฮึ ห้าสิบสี่ปีจ้ะความหวังลมๆแรงๆคืออย่างนี้เราเคยมีความหวังว่าเราจะได้เจอครอบครัวเริ่มจากเจอครอบครัวแล้วเรามีความหวังมากขึ้นเมื่อเราได้เจอแม่เพราะว่าเจอแม่ปุ๊บมันต้องลิงก์ไปถึงพ่อได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แม่กลับบอกว่าแม่ตัดจบพ่อเพราะว่าแม่โกรธที่พ่อทำให้ท้องแล้วไม่รับผิดชอบแล้วหายไป
อ่ะ หนีไป
ใช่แม่ทำลายทุกอย่างที่เกี่ยวกับพ่อหมดไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลอะไรพวกนี้ทั้งหลายเลยจนเขาตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตพอเราพอเราไปถามถึงพ่อเขาบอกเขาไม่เขาเขาไม่รู้แล้วว่าพ่อเป็นทหารอยู่หน่วยไหนพ่อชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราคงไม่ได้เจอพ่อแล้วล่ะ
ไม่มีอะไรที่จะเชื่อมโยงไปไปเสาะหาเลย
อ่าฮะหลังจากที่เจอแม่เราก็ทำใจแล้วโอ้คงไม่ได้เจอพ่อแล้วแต่พอมีนวัตกรรมใหม่เข้ามานี่แหละทำให้เราได้เจอพ่อก็เลยรู้สึกดีใจมากที่ได้เจอเขา
การรอคอยมันมีค่าจริงๆ
มากแต่การรอคอยที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของชีวิตนะ
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราเป็นลูกไม่มีพ่อเพราะเราโดนคำนี้มาตลอดไงบอยถูกไหมเราโดนบูลลี่เรื่องคำนี้
อ่ะด้วยสีผิวด้วยหน้าด้วยอะไร
ใช่เราโดนบูลลี่เรื่องนี้มาตลอดแล้วมันเป็นปมที่อยู่ในข้างในเราตลอดแล้วเราก็พยายามที่จะเอาความดีงามหรือความให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อจะกลบสิ่งเหล่านี้
โตมากับสังคมที่อ่ะพูดได้ง่ายว่าก็ดูถูก
ถูก
แล้วก็เหยียดหยามเราเนาะ
ใช่ คือเราเราเจอสิ่งแบบนี้ทำให้เราต้องกลายเป็นคนที่ก้าวร้าวก็คือใครล้อกูต่อยใครล้อกูทำลาย
เพราะเวลานั้น
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะว่าไม่งั้นเขาก็ไม่หยุดไงเคยแล้วไงคือเพื่อนล้อแล้วเฮ้ยไม่เอาแล้วก็เดินหนีไม่มันไม่จบเด็กสมัยก่อนไม่ไม่ไม่รู้จักคำว่าบูลลี่มันรู้จักว่าอ๋อไอ้นี่ไอ้นี่มันมีแผลตรงนี้ต้องย้ำมันต้องขย้ำมันพอเราก้าวร้าวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอเราต่อยเตยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มายุ่งวอลแวร์อะไรกับเรา
อืม ขยี้ขยี้ นะอ่าอ่าอ่า
อะไรประมาณเหล่านี้ไง
มันก็ทำให้เราเป็นคนก้าวร้าว
ใช่ นั่นคือวิธีการเอาตัวรอดของเราในสมัยที่เราเป็นเด็กและไม่มีที่ปรึกษาไม่มีพ่อแม่ที่คอยให้กำลังใจว่าเฮ้ยลูกควรจะทำอย่างนี้ลูกควรจะทำอย่างนี้เพราะว่าที่บ้านที่เลี้ยงเราเนี่ยคือเรามีปัญหาที่โรงเรียนเนี่ยกลับมาที่บ้านเนี่ยเขาไม่ถามนะว่าถูกหรือผิดเขาตีเราซ้ำเขาเตะเราซ้ำเขากระทืบเราซ้ำเขาต่อยเราซ้ำคือเขาเลี้ยงเราให้ให้เราอยู่ในบ้านเพื่อรับใช้เขาอะ
เรื่องเหล่านี้เล่าให้พ่อฟังไหมอ่ะ
เราตอนหลังๆคือตอนที่สนิทกันแล้วนะค่อยๆเล่า
คือมันเจอกันทุกวันเราก็เล่าเรื่องบ้างเรื่องนี้บ้าง
อ่า ใช่แล้วพ่อเองอะหน้าเขาแบบว่าเสียมากเลยเขามีความรู้สึกเขาผิดมากที่ทำให้เราต้องเจอเจอเรื่องราวแบบนี้แต่เราก็บอกพ่ออันนี้มันคือเรื่องที่มันเกิดแล้วได้ดิพ่อไม่ต้องซีเรียสอะไรนะแต่เขาก็บอกว่าฉันขอโทษนะเพราะว่าฉันไม่รู้จริงๆว่าแม่เธอท้อง
อืม แล้วพี่มอริสเคยพูดกับเขาตรงๆไหมว่าไม่เคยโกรธพ่อ
เคยบอกพ่อผมผมไม่ได้โกรธพ่อเคยบอกเขาบอกพ่อผมไม่ได้โกรธแต่เขาอะรู้สึกเขาผิดแล้วเรื่องเนี้ยถ้าสมมุติว่าคุยกันในพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องทุกคนก็จะรู้สึกว่าเขามีส่วนในในในความผิดว่าทำให้น้องคนหนึ่งต้องลำบากอะไรเงี้ยแต่เราบอกเฮ้ยทุกอย่างเนี้ยมันคือเราเราเป็นคริสเตียนกันนะครอบครัวเราเป็นคริสเตียนมันมันคือเรื่องราวที่พระเจ้าสอนให้เราเติบโตอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นถือว่าเป็นเรื่องผิดอะไรเงี้ยฉะนั้นอย่าทำร้ายตัวเองแต่ตอนแรกเลยตั้งใจเลยนะว่าตอนที่เจอพ่อจะไม่เล่าเรื่องชีวิตของเราให้พ่อฟังเพราะเรารู้ว่าเขาจะคิดมาก
อืม
แต่ว่าพี่สาวเนี่ยเป็นคนมาบอกว่าจริงๆแล้วยูควรจะแชร์เรื่องเหล่านี้ไปบ้างนะให้พ่อได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าค่อยๆเปิดเผยออกไปเพราะพอเปิดเผยไปแล้วเราก็รู้สึกเศร้าอ่ะเพราะเห็นพ่อเศร้ามากอ่ะ
อืม อืม พี่มอริสรู้ไหมว่าพี่เล่าเรื่องครอบครัวที่อเมริกาด้วยแววตาแห่งความความสุขและความอบอุ่น
อ่าฮะ
และพี่ภูมิใจที่วันหนึ่งพี่รอคอยมาและพี่ได้เจอมันจริงๆ
ใช่ใช่มันมีความสุขนะมันคือมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราได้ได้ได้เจอครอบครัวของเราที่เราโหยหามาตลอดแล้วเราโชคดีอยู่อย่างหนึ่งเรายังมีโอกาสได้ดูแลพ่อได้มีโอกาสได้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  take care เขาเอ่อดูแลเขายามเขาเจ็บป่วยอะไรเงี้ย
แม้ว่าเขาจะไม่เคยดูแลเธอเนี่ยนะ
ไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของเขาในอดีตแต่ของเราหน้าที่ของเราคือเมื่อเราเจอแล้วเราทำสิ่งที่ดีที่สุดเราไม่ได้หวังอะไรจากเขาคือเราโดนสอนมาอย่างนั้นคือเราก็เลยทำในสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าหน้าที่ของลูกควรจะทำแบบนี้ก็ทำถ้าเกิดเรารู้ว่าหน้าที่ของเราคืออะไรถึงแม้ว่าพ่อแม่จะไม่ได้เลี้ยงจะไม่ได้ดูแลเรามันเป็นเรื่องของเขาแต่เรื่องของเราเมื่อเรารู้ว่าเรามีพ่อมีแม่
โอ้โห
เราก็ดูแลเขาทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่ต้องไปสนใจว่าเขาเคยดูแลหรือหรือไม่ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่การแบบว่าเหมือนกับว่าเอ่อวินวินทั้งคู่ไม่ใช่เราคือคนที่ทำที่เขาเกิดที่เราเกิดมาแล้วเขาทำให้เราเกิดมาแล้วทำดีกับเขาเถอะครับมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณเอง
พี่มอริสเคยพูดมาให้บอยฟังสม่ำเสมอนะว่า
ว่า
พี่ไม่ค่อยได้สนใจหรอกว่าอะไรยังไงเราดูแลตัวเองเรารักตัวเอง เราทำตัวเอง เพราะถ้าเราทำตัวเองเราได้กับตัวเอง
ใช่เพราะว่าพี่มีความรู้สึกอย่างเดียวเลยว่าจริงๆแล้วคนเราทุกคนน่ะเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกเป็นได้ว่าเราจะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าเราเกิดมาพร้อมกับความอาฆาตมาตร้ายหรือความแค้นเคืองในครอบครัวอะไรเงี้ยใครมีความทุกข์
เรา
เรามีความทุกข์แล้วทำไมเราต้องเอาความทุกข์มาใส่ตัวเราเองล่ะทำไมเราไม่คิดว่าเออเรื่องมันเรื่องมันเป็นเรื่องอดีตนะทุกวันนี้เนี่ยเรามีชีวิตอย่างนี้เราดูแลตัวเองอนาคตเราอยากเป็นยังไงทำตัวเองให้ได้มีคุณค่างั้นและสิ่งหนึ่งที่จะมีความสุขมากที่สุดก็คือพยายามทำดีกับคนรอบข้างของคุณแม้ว่าคนคนนั้นบางทีเขาอาจจะไม่น่ารักก็ได้ ตอนแรกเนี่ยที่อยากเจอพ่อแม่นี่ไม่ได้เพราะว่าอยากเจอเพราะว่าอยากมีครอบครัวหรืออยากอยากเจอว่าเออได้ได้มีพ่อแม่อะไรเงี้ยเปล่าอยากแก้แค้น
ฮะ
อยากแก้แค้นพ่อแม่พ่อแม่ทำให้ฉันลำบากขนาดนี้ทำให้ฉันตกระกำขนาดนี้แก้แค้นโดยการทำให้เขาเจ็บปวดบ้างในสิ่งที่เราได้ได้เจอเจออะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือตอนเด็กๆ
นั่นคือความคิดแต่ตอนเด็กๆตอนที่เรายังไม่ได้รับการเรียนรู้และปลูกฝังสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนไปไม่ได้นี่คือเรื่องของศาสนาศาสนาสอนให้พี่นะให้อภัยซึ่งมันไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าในศาสนาของพี่พี่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยเขาบอกถ้าถ้าเกิดว่าศัตรูของท่านตบแก้มซ้ายของท่านให้ยื่นแก้มขวา
อืม
เราอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้เราเถียงพระเจ้าเลยถ้าเขาตบแก้มซ้ายมากูสวนกลับไปสองเท่า แต่ในความเป็นจริงชีวิตพอมันเริ่มผ่านไปเรื่อยๆเราเริ่มที่จะเข้าใจแล้วเริ่มที่จะให้อภัยพอเราให้อภัยแล้วเนี่ยเรามีความสุขอ่ะ มันมีความสุขโดยสันติสุขมันอยู่ข้างในอ่ะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้อะไรเนี่ย
อืม
ก็แค่นั้นเองให้ให้อภัยมัน
เก่งมาก
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่เขาเคยทำร้ายเราหรือใครที่เคยทุบตีเราหรือทำให้เรารู้สึกแย่อะไรเงี้ยเราก็ให้อภัยแล้วเราก็มีความสุขแค่นั้นเองมันอยู่ที่ว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนมากกว่า
อย่างนี้เรียกว่าสวรรค์เมตตาเลยเนาะ
ก็เรียกอย่างนั้นก็ได้นะแต่สำหรับสำหรับพี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นพรให้กับชีวิตของตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตลอดเวลาที่ที่เราผ่านมาเราเจอเรื่องเลวร้ายเยอะแยะมากมายแต่ในขณะเดียวกันในเรื่องที่เลวร้ายต่างๆเนี่ยถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้ชีวิตของเราแข็งแกร่งยืนอย่างตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเราเจอเรื่องเลวร้ายต้องไปเป็นคนรับใช้ต้องอยู่ในครัวทำกับข้าวนู่นนี่นั่นแต่พอเรามาคิดตอนนี้เมื่อเราโตมาไอ้สิ่งเหล่านั้นมันติดตัวเราไงมันทำให้เราทำกับข้าวเองเป็นเพราะไปอยู่อเมริกาเนี่ย น้ำหนักหายไปเลยนะเพราะว่า
นี่ firm ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเรากินอาหารฝรั่งไม่ได้เพราะเราเบื่อมากเนยนมชีสเราไม่ได้เลยต้องทำอาหารกินเองถ้าสมมติว่าตอนเด็กๆเราไม่ได้รับการเรียนรู้ให้ทำอาหารเองเราก็ทำไม่เป็นเราก็ไม่สามารถดูแลตัวเองได้นี่ไงในสิ่งที่เลวร้ายมันก็จะมีสิ่งที่ดีๆซ่อนอยู่เพียงแต่ว่าคุณจะมองมุมไหนแค่นั้นเอง
พ่อเคยบอกไหมว่าพ่อไม่อยู่ลูกจะยังไงต่อ
คือพ่อบอกว่าไปใช้ชีวิตของลูกซะที่ลูกชอบแล้วทุกคนในในพี่น้องก็บอกเลย you อยากทำอะไร you ทำเลย you อยากเป็นอะไร you เป็นเลยได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเขาเขารับในความในความเปลี่ยนแปลงทุกคนเขาให้เขาให้ให้สิทธิ์ในการเป็นตัวของตัวเอง
เขาเซอร์ไพรส์ไหมที่ น้องชายพอไปถึงอเมริกาแล้วกลายเป็นน้องสาว
<laughs> อยากเขายังไม่รู้ <laughs> เขายังไม่รู้เขายังไม่รู้
บ้าเหรอ เธอสะพรั่งขนาดนี้เขายังไม่รู้เหรอ
ไม่ไม่เพราะว่าอยู่ในบ้านเราก็ธรรมดา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างหนึ่งพ่อเนี่ยเป็นคนหัวโบราณเราไม่อยากให้เขาแบบว่าไอ้นั่นมากอะไรเงี้ยแต่เขารู้ใช่เขารู้อยู่แล้วแหมวันๆลูกออกมาจากห้องปากแดงใช่
เขารู้แต่เขาไม่พูด
<laughs>
อ๋อไม่ได้บอกพ่อเรื่องนี้
ไม่ได้บอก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 เขาเป็นเออพ่อผมเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกเขาขนาดนั้นแต่เขาเห็นพฤติกรรมเช่นอีลูกพ่อตัดหญ้าอยู่อีลูกตะไบเล็บ
จริงเหรอ
<laughs> อีลูกนั่งตะไบเล็บแล้วพ่อชวนไปทำงานกลางแจ้งพ่อทำเลยหน้าที่ของพ่อของลูกตะไบเล็บ <laughs> พ่อรู้พ่อรู้
อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเหรอ
ทุกคนในบ้านรู้
พี่สาวน้องชายว่าไง
อ่าทุกคนโอเคทุกคนโอเคทุกคนก็บอกว่านี่มันชีวิตของยู
step ต่อไปชีวิตมอริสเคไปไหนต่ออ่ะออกจากวงการแน่นอนอยู่อเมริกาแน่นอน
คือจริงๆแล้วจะจะบอกว่าออกจากวงการก็คงจะไม่ถึงขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลาอยู่ที่อเมริกามากกว่าอยู่ที่เมืองไทย
ทำอะไรที่นู่นน่ะ
มีเยอะมากให้ทำอยู่ที่ว่าคุณจะทำอะไรกันแล้วกันคือผมมีความฝันหลายอย่างในการทำเพราะว่าอย่างนี้อยู่ในวงการนี้มาเกือบสี่สิบปีละทำงานอยู่ในวงการไม่ได้เบื่อเพียงแต่ว่ามันมีความความฝันบางอย่างที่เราอยากจะทำ
เบื่อแล้วเหรอเบื่อแล้วเหรอ เช่นเช่นเช่น
เช่นการเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ย
ว้า
เราอยากทำมากแล้วเรามีความสุขกับการได้เดินทางได้ไปเจอที่ต่างๆเราก็ทำงานหนักมาทั้งชีวิตแล้วฉะนั้นเนี่ย
ย
ช่วงสุดท้ายของชีวิตปีหน้าเนี่ยหกสิบละ
ว้ายเฮ้ยแต่เธอยัง
อ่าคนอื่น
firm อยู่นะ
อ่าหมอหมอช่วยไปเยอะ <laughs> คนอื่นเนี่ยเขา retire แล้วเขาก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดทำงานแต่เรา retire แล้วเราอยากเที่ยว
ว้า
เออฮะนั่นแหละ
บอกพ่ออย่างนี้ไหม
บอกพ่อพ่อบอกไปเลยลูกแล้วพ่อไปด้วยไหมไม่แค่นั่งเครื่องบินแป๊บเดียวพ่อก็เหนื่อยแล้ว
คุณค่าของครอบครัวมันสำคัญกับตัวเรา มันทำให้เรามีความสุขขนาดไหนพี่
คือ สังคมครอบครัวหรือว่าหรือว่าคำว่าครอบครัวเนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆที่หล่อหลอมให้คนเนี่ย ได้เข้ามาอยู่ในสังคมใหญ่ๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามีความสุขและมีมีความรักในครอบครัวเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เรามีเกราะคุ้มกันที่ดีมากในชีวิตฉะนั้นคำว่าครอบครัวของมอริสเนี่ยมีความสำคัญมากถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเจอพ่อจะไม่เจอแม่แต่ว่าคำว่าครอบครัวของมอริสจะกลายเป็นเพื่อนสนิททั้งหลาย เพื่อเป็นที่ที่แบบว่าเราจะเข้าไปในยามที่เราเหนื่อยล้าเราไม่มีอะไร
อ๋อ ก่อนหน้านี้ครอบครัวของมอริสคือเพื่อน
เพื่อนๆก็คือครอบครัวเพื่อนๆก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งในครอบครัวเพียงแต่ว่ามันก็จะอยู่ในเลเวลสอง
แต่วันนี้ครอบครัวคือ แต่ตอนนี้ ครอบครัวของพี่มอริสมันเป็นครอบครัวเหมือนกับคนอื่นเขา
ใช่ อืมฉะนั้นเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะรักษาครอบครัวนี้และดูแลครอบครัวนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้อย่างน้อยที่สุดเมื่อว่าคุณเจอคือการที่ได้มาเจอกันใหม่เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจงใส่ใจและให้ความรักกันอย่าไปเอาเรื่องในอดีตที่เราเคยโดนบากลำบากยากเข็นอะไรเงี้ยมามาทำให้คนในครอบครัวรู้สึกว่ากูกูเลวจังเลยที่ไม่ได้ดูคนคนนี้อะไรเงี้ยอยากจะเตือนน้องๆหลายๆคนที่ตอนนี้เนี่ยกลับมาเจอครอบครัวหรือแบบแบบแบบลูกครึ่งแบบเราที่ได้มาเจอครอบครัวอะไรเงี้ยอย่าไปเอาเรื่องเก่าว่าเนี่ยคือทิ้งฉันไปทำให้ฉันต้องลำบากนู่นนี่นั่นมาพูดกับคนที่เพิ่งเจออะไรเงี้ยเพราะคุณกำลังจะทำลายความรู้สึกเขาที่เขารู้สึกว่าเขาเองก็รู้สึกผิดอยู่แล้วล่ะ
อืม อืม
แต่ มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วไหมทำไมต้องพูดล่ะทำไมคุณไม่เอาช่วงเวลาที่มีอยู่เนี่ย
อืม ที่เหลืออยู่
ใช่ทำดีใส่กันและก็รักกันให้มากแค่นั้นน่ะชีวิตมันจะมีความสุขมากเลยครับ
อืม ชื่อภาษาอังกฤษแบบว่าเต็มๆของมอริสเคคืออะไร
เอาตามบัตรประชาชนเลยก็คือมอริส เคโพโรเบิร์ต เคโพเป็นชื่อกลาง
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วว่าเราอยากได้แค่ K อย่างเดียวแต่เผอิญว่าการตั้งชื่อในเมืองไทยเนี่ยมันมีตัว K ตัวเดียวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องมีเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วนามสกุลพ่อคือ
โรเบิร์ต
อ๋อโรเบิร์ตตอนนี้ได้โรเบิร์ตกลับมา
ใช่ใช่ได้โรเบิร์ตกลับมาเต็มภาคภูมิมากเลยอย่างเงี้ย <laughs> ถูกต้อง
โอ้โหเป็นโรเบิร์ตเป็นฝรั่งแล้ว ใครจะมาด่าฉันไม่ได้เพราะฉันมีพ่อแล้วนะ
ถูกต้องใครจะมาล้อให้ลูกไม่มีพ่อจะต่อยปากแตก <laughs>
แล้วเดี๋ยวบอยจะพาพี่มอริสไปมีความสุขข้างล่าง
ยังไงจ๊ะ
เอาตลาดข้างล่าง
อ๋อช้อปปิ้ง
เออพาราไดซ์พาร์คเธอต้องเข้าใจว่าที่นี่
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ที่นี่คือสิ่งที่พี่มาแล้วครบถ้วน
ถูกต้อง
ได้กินอะไรบ้างยัง
เยอะเออเยอะมากมีร้านประจำเยอะมากแล้วเนี่ย
ก็คือเก็บ checklist
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเอ่ออยู่ในในใน
ของชอบ
ในคอนโดที่ไม่สามารถทำกับข้าวได้ก็จะซื้อกับข้าวเป็นถุงถุงใส่ไป
อ่า เนี่ยเหรอมาพาราไดซ์พาร์คก็ซื้อข้างล่างตลาดเหรอ
ใช่ อะไรชอบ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 
ชอบเหรอ เมนูแรกที่บินกลับมาเมืองไทยกินอะไรอ่ะ
ส้มตำ
<laughs> ที่นู่นไม่มีอ่ะ
<laughs> ใช่ที่นู่นน่ะมันหาส้มตำกินไม่ได้แล้วคือ
ปูปลาร้าเหรอปูปลาร้าเหรอ
ไม่ไม่ส้มตำปูชอบกินส้มตำปูแต่ว่าที่นู่นน่ะ เมืองที่พ่ออยู่เนี่ยเป็นเมืองที่ไม่มีคนเอเชียและไม่มีตลาดเอเชียเลยแต่มอริสเคโชคดีมากพอมอริสเคโพสต์ออกไปว่าโอ๊ยอยากอยากกินอาหารไทยอยากได้พริกอยาก เด็กคนไทยที่อยู่ที่อเมริกาส่งของกันมาเต็มไปหมดเลย
รอบๆนั้น เธอดังไงเธอดังไง
เขาเมตตาเรา
เธอเธอโชคดีมากขอบคุณพี่มากเลย
เป็นความน่ารัก ยินดีจ้ะบอย
เวลาคุยกับพี่มอริสน่ะเวลาคุยแล้วมันจะได้มุมมองชีวิตที่เป็นบวกมากเนาะพี่รู้เปล่าว่าพี่คือพลังบวกของบอยนะ
อืม อ๋อเหรอ
เราเจอกันหลายครั้งเนี่ยตลอดเวลาเกือบสิบปีเราคุยกันบ่อยๆเนี่ย
จ้ะ
พี่มีพลังบวกให้กับบอยนะแล้วบอยเชื่อว่าคนดูที่ดูอยู่ จะชอบพลังบวกของพี่
โอ้ยินดียินดี
เพราะนี่คือแบบว่าโรงงานไฟฟ้าเลยอ่ะ มีพลังเยอะมาก
<laughs> มีหน้าคล้ำเชียร์โรงงานไฟฟ้า
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมาก
<laughs> ยินดีจ้ายินดีจ้า
ลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีคนดูนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ